สวัสดีครับ กับผมนายนันทวัฒน์ ประสันแพงศรี เลขที่ สิบสอง ห้อง เจ็ดทับสอง ครับ วันนี้ก็จะมา สอนนะครับในรายวิชาเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยี สารสนเทศทางการศึกษานะครับเสนอโดย ดรชีวินอ่อนละออนะครับแล้วก็อาจารย์ณรงค์นะครับชูสกุลนะครับ เรามาดู ใน ส่วนหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับนักเรียนนะครับส่วนประกอบหลักของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งนะครับ processor นะครับคือสมองของคอมพิวเตอร์นำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล <coughs> ซี พี ยู เป็นส่วนประกอบหลักในการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับแบรนด์ของ ซี พี ยู ที่ใช้ในปัจจุบันก็คือ Intel นะครับ เอ เอ็ม ดี นะครับ <coughs> สองนะครับ Memory นะครับก็คือหน่วยหน่วยความจำหรือ แรม นะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลชั่วคราว เมื่อปิดเครื่องคอมแล้วนะครับข้อมูลที่มีการประมวลผลจะหายไปทันทีนะครับ <coughs> อ่าสามนะครับ Input Output นะครับอ่าตรงนี้ก็คือจะเป็นการป้อนข้อมูล นะครับเข้าสู่ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อทำการประมวลผลโดย User นะครับจะเป็นผู้ป้อนข้อมูลเข้าสู่ เครื่อง Input นะครับ อ่าแล้ว และเครื่องจะนำไปประมวลผลข่าวสารนะครับซึ่งอุปกรณ์ในการนำ เข้าข้อมูลมาตรฐานนะครับจะได้แก่เมาส์คีย์บอร์ดนะครับและ สแกนเนอร์นะครับ ต่อไปมาดูข้อสี่นะครับ storage นะครับก็คือเป็น สื่อจัดเก็บข้อมูลนะครับหน่วยจัดเก็บข้อมูล ตรงนี้นะครับก็ก็จะมี เอช ดี ดี เอฟ ดี ดี ซี ดี ดี วี ดี เป็นต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับ จะเป็น จะมีจอภาพนะครับที่ ตรงนี้จะทำหน้าที่แสดงอักษรข้อความและรูปภาพที่สร้างจากการแสดงผลนะครับ จอภาพ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดจากความยาวเส้นทแยงมุมของจอภาพนะขนาด มาตรฐานของจอภาพก็คือ สิบสี่ นิ้วหรือ สิบห้า นิ้วนะครับสำสำหรับหน่วยที่ใช้วัด เรียกว่าคอมพิวนะครับ ยังมีขนาดเล็กจะมีความคมชัดสูงนะครับสำหรับ ขนาด dot pitch นะครับ สองมาดูเคสเลยเคสนี้ตรงนี้ก็คือกล่องหรือโครงสร้างสำหรับเก็บ ประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับของคอมพิวเตอร์ภายในนั้นนะครับ ซึ่งขนาดของเคสก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่การใช้งานและความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละคน สาม power supply นะครับ ถือเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าของระบบเนื่องจากอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ติดตั้งอยู่ ภายใน พี ซี นั้นจะต้องได้รับ ไฟฟ้าหล่อเลี้ยงมาจาก power supply ด้วยกันทั้งสิ้น สี่ คีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์ในการรับข้อมูลที่สำคัญที่สุดมีลักษณะคล้ายแป้นพิมพ์ ของเครื่องพิมพ์ดีดจำนวนแป้นก็จะมี แปดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า แป้นนะครับ ขึ้นอยู่กับแป้นที่เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับ ต่อไปเรามาดูเมาส์นะครับ เมาส์ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่นิยมรองจากคีย์บอร์ด เมาส์จะช่วยในการบ่งชี้ตำแหน่งว่าขณะนี้กำลังอยู่ณจุดใดบนจอภาพเรียกว่าตัวชี้ตำแหน่ง ซึ่งอาศัยการเลื่อนเมาส์แทนการกดปุ่มบังคับทิศทางบนคีย์บอร์ด เจ็ด เมนบอร์ด แผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญสำคัญมาไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปอุปกรณ์ต่างๆภายใน พี ซี ทั้งหมดนะครับ มีลักษณะเป็นแผ่นรูปร่างสี่เหลี่ยม แผ่นที่ใหญ่ที่สุดใน พี ซี ที่จะรวมเอาชิปและ ไอ ซี ตรงนี้ไว้นะครับ ต่อไปมาดูข้อ แปด ซี พี ยู นะครับ มีหน้าที่ในการประมวลผลหรือเรียกว่า processor หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากมีหน้าที่ในการประมวลผล จาก การป้อนข้อมูลลงไปนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเรามาดูการ์ดแสดงผลนะครับ อ่าตรงนี้การ์ดแสดงผลใช้สำหรับเก็บข้อมูลที่ได้รับมาจาก ซี พี ยู โดยที่ การ์ดบางรุ่นสามารถประมวลผลได้ในตัวการ์ด ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระ การประมวลผลใน ซี พี ยู จึงทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้นด้วย ซึ่งตัวการ์ดแสดงผลนั้นจะมีหน่วยความจำใน ตัวของมันเอง นะครับ ถ้าตัวการ์ดมีหน่วยความจำมากก็จะรับข้อมูลจาก ซี พี ยู ได้มากขึ้นนะครับ ก็ซึ่งจะช่วยในการแสดงผลบนจอภาพมีความเร็วสูงขึ้นด้วย นะครับ มาดูแรมครับข้อ สิบ แรมนี่ก็จะย่อมาจากคำว่า Random นะครับหรือ Access Memory นะฮะ เป็นหน่วยความจำหลักแต่ไม่ถาวร ซึ่งจะต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ตลอด ในการทำงาน โดยถ้าเกิดไฟฟ้ากระพริบหรือดับข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำจะหายไปทันที นะครับ โดยหลักการทำงานคร่าวๆของแรมนั้นเริ่มต้นที่รับข้อมูลจากผู้ใช้ ผ่านอุปกรณ์ Input จากนั้นก็จะส่งข้อมูลไปยัง ซี พี ยู ในการประมวลผล นะครับ มาดูข้อ สิบเอ็ด Hard Disk พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล หลักของคอมพิวเตอร์นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวแรกจะถูกกำหนดเป็นไดรฟ์ฟรีเสมอ Floppy drive คือช่องขับดิสก์นะครับหรือดิสเกตนะครับทำหน้าที่ในการอ่านและบันทึกข้อมูลในแผ่นดิสก์นะครับ ครับ กับผมนายนันทวัฒน์ ประสันแพงศรีนะครับก็ ได้ทำการ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้านักเรียนนะครับมีอะไร สงสัยนะครับสามารถ เข้ามาถามกับ คุณครูได้เลยนะครับผมวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ